สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับผมอยู่ในเกม BLEACH เทพมรณะชีวิตนิรันดร์นะครับมาวันนี้ ผม ตื่นเช้ามาเลยครับเพื่อที่จะมา สุ่มตัวละครตัวนี้นะครับ เท็ตสะซันเงสึนะครับ ร่างหนุ่มนะ ตัวละครตัวนี้นี่ต้องบอกก่อนว่า ใครที่ เล่นทีมสถานะนะครับแล้วมีกำลังพอนะปั้น5ดาวไปเลย นะครับแต่ถ้าไม่พอ ผมว่าอย่างต่ำต้องสัก4ดาวนะครับ คือตัวนี้เนี่ย damage มันแบบ จัดจ้านมากผมเห็นคลิปของคนที่เขาเล่นเซิร์ฟโกบอนอ่ะโอ้โห อะไรมันจะแรงปานนั้น แต่มันจะแรงสุดๆก็ต้องเล่นทีมสถานะนะครับตัวนี้โอ้โหแม่งอย่างโหด นะเดี๋ยวเราจะมาสุ่มตัวนี้กันนะ แต่สำหรับผมเนี่ยผมขอ4ดาวก่อนแล้วกันนะครับ <laughs> ขอ4ดาวก่อน โอเค เดี๋ยว เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะเดี๋ยวผมขอกดฟรีก่อน มา ได้อะไรเนี่ย
てめえを
เคนเซ
ぶっ潰す。
นะครับ ก็ ถ้าเสียงผมมันแปลกๆต้องขออภัยด้วยนะ คือตื่นเช้ามาเลยครับตอนนี้ <laughs> รีบตื่นเช้ามาเปิดเลย มา อัญเชิญไป อัญเชิญฟรีก่อน เปิดฟรีไปก่อน เฮ้ย ซาโดะ โอเคครับ ได้เวลาแล้วนะครับ มี โอ้ผมมีโทเค็นอยู่50เลยอะ โทเค็นวิญญาณ50แล้วก็มีหยก อยู่ 23,000 นะครับแต่ขอ4ดาวก่อนแล้วกันนะมา อัญเชิญไป10ครั้ง แรก
護廷13隊9 番隊副隊長。
ชูเฮอ่ะ
面を上げろ、
มันก็จะ
わびすけ。
การันตีครั้งละ5เศษอยู่แล้วนะครับ สำหรับเกมนี้เนาะ เป็นเกมที่สุ่มตัวละครพิเศษเนี่ย
私が直しましょうか。
ไม่ต้องลุ้นครับ อยากได้เท่าไหนเราจำกัดงบเอาเองเลย <laughs> ไม่ต้องลุ้นดวงเลย มันครั้งละ5เศษอยู่แล้ว
シエルトクリークフォンキーツハルトフィエルト
เออ
フリッツ。
เรื่อยๆ
やっぱ才能ないんじゃないの？
SSR น่าจะมาตอนการันตีนะเนี่ย อุคิทาเกะครับ เมื่อกี้เห็นมันขึ้นอยู่
僧侶の断り。
น่าจะได้แล้วไหม น่าจะได้แล้ว นะครับ2ดาว เนาะ2ดาวแรก โอเค เดี๋ยวไปเปิดกันก่อนนะครับ 2 ดาวแรก มา ผสมไป
生半可な気持ちでいると死ぬぞ。
เรียบร้อย เท็นสะ ซันเงสึนะครับ ต่อ ไป เปิดไปเลย
私が直しましょうか。
3 ดาวนะครับ อีก 40 เนาะ 6/40 ไปแล้วเมื่อกี้ สัก 4 ดาวก่อน ขอ 4 ดาวก่อน
私が直しましょうか。
เรื่อยๆ ขอ 4 ดาวก่อนแล้วกัน
今すぐ治療します。
ไป SSR ไม่ออกเลยว่ะ
ええ、
SSR ไม่มา
こんだけやってたったそれだけ。
คุณนะอีกแล้ว ยามี่ครับ ได้ยามี่
スピードはセロの20倍だ。
นี่ไง ไป
そのまま近づいて君は僕の戦慄の虜となる。
31/40 แล้ว
陣太ホームラ
น่าจะได้แล้วเนาะ
ン。どいてどいてよ。
น่าจะได้ละ 4 ดาวนะครับ ไม่ใช่ 3 ดาวก่อน โอเค เดี๋ยวไปทำกันดีกว่าเนาะ รับนี้ก่อน เดี๋ยวไปทำ3ดาวก่อนดีกว่า นี่นะครับ 3 ดาว มา ข้อมูล แล้วก็ กดอัพดาวนะครับ ปืบ เรียบร้อย 3 ดาว โอเค แล้วก็ เดี๋ยวขอกด นี่นะ เปิด ความสัมพันธ์ เรียบร้อย ขอรับตรงนี้ก่อนนะครับ ไป แล้วก็มันมีให้เอาหยกคืนด้วย ไหนฟะ นี่นะครับ รับไป เรียบร้อย แล้วก็ไปสุ่มกันต่อ ขอ4ดาว มา 4 ดาวก่อน ขอ4ดาวก่อน ซันเงสึร่างหนุ่ม
酒藤クジャク。
นะครับ
今の時代、男は黙ってサッカーなんだよ。
4 ดาวใช้ 80 เศษ นะ
敵はやっぱ才能ないんじゃないの？
โอเค
そうか。
俺に力を貸してくれよ。
เรื่อยๆเรื่อยๆ เคนเซ เคนเซอีกแล้วเหรอ
覚悟を決めたか、
ผมได้เคนเซอีกแล้วอ่ะ
イチ。
うるせえ。
นี่2ตัวเนี่ย เปิดมา ไป ใช้หยกให้หมดไปเลย
こんだけやってたったそれだけ。
โอเคครับ เรื่อยๆเรื่อยๆ
総隊長殿、いかがされます？
4ดาวผมว่ายังไงก็ได้นะ เพราะผมมีเศษแดงอยู่ ได้อิจิโกะอ่ะ
そうか。
ハッチこと
ฮอต
武将だ。
เดสกาเกนโตโอเคหมดแล้วมั้ง ไม่ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวรับตรงนี้ก่อน แล้วก็ ไปเอาหยก คืนเนาะ มาเอาหยกคืนกัน โอเค ได้อีกประมาณ2สเต็ปนะครับ มา ต่อเลย ซุยฟง
くらえ！
ซุยฟง
ジンタホームランを使っていいのは俺だけだ。
จินตะ เปิดต่ออีก
敵は排除。
ハッチこと
53/80 นะครับตอนนี้
武将田八元と申します。よろしくです。
รับตรงนี้ไปก่อน โอเค แล้วก็เอาหยกคืน น่าจะได้ อีกรอบนึง มา ไป
ちっ、外したか。
60/80 ไม่น่าจะ
頭ぶち抜くつもりだったのよ。
พอแล้วเนาะ โอเค ไม่พอแล้วนะครับ ก็เดี๋ยว ใช้เศษแดงเนาะ
ならば試してみよう。
มาครับทุกคน เศษแดง ได้เวลาแล้ว ปึ๊บ ปึ๊บ อีก 20 เศษแดงนะครับ ก็จะได้4ดาว คืออย่างต่ำอ่ะ ผมว่าต้อง4ดาวอ่ะ ตัวเนี้ย แต่ถ้าใครยัด5ดาวได้ก็ยัดไปเลยนะครับ ผมยัดพอว่า5ดาว โอ้ ไม่พอนะ ผมมีเศษแดงอยู่146นะครับ ไม่พอ นี่นะครับ เศษแดงผม มีอยู่แค่146นะครับ ถ้าจะปั้น5ดาวต้อง มี150นะ ไม่พอไม่เป็นไรครับ 4ดาวไปก่อน มา เดี๋ยวมาขอ ตั้ง รูปเขาหน่อย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ครับโคตรเท่ ซันเงสึร่างหนุ่มเดี๋ยวรับของตรงนี้หน่อย4ดาวแล้ว ก็นะครับสำหรับใครที่เล่นทีมสถานะนะ ก็ ถ้าทำ5ดาวไหวผมว่าทำไปเถอะนะครับเพราะว่า damage มันแรงมาก นะครับ damage มันจัดจ้านมากตัวนี้นะก็ของผม ขอ4ดาวไว้ก่อนแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะขอบคุณทุกคนที่รับชมกันด้วยนะครับผม ไปแล้วครับ